ขึ้นชื่อว่าเศรษฐกิจถือเป็นโจทย์ใหญ่ของนายกรัฐมนตรีที่จะขับเคลื่อนผลักดันให้เติบโต เพราะนี่คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะสะท้อนถึงฝีมือในการบริหารประเทศ ตลอดทั้งปี 2567 รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมากมาย โดยมีเป้าหมายใหญ่นั่นคือ GDP ที่เชื่อมโยงกับปากท้องของประชาชน ชัดเจนที่สุดกับนโยบายแจกเงินหมื่นเฟสที่ 1 ให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ 14.55 ล้านคนด้วยวงเงินงบประมาณ 1.45 แสนล้านบาท ถัดมาเฟสที่ 2 ให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวน 3.2 ล้านคน ซึ่งในกลุ่มนี้จะใช้งบประมาณ 3.2 หมื่นล้านบาท และจะเร่งจ่ายในเดือนมกราคมปี 2568 ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ส่วนเฟสที่ 3 รัฐบาลก็ยังคงยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามโรดแมปทั้งนี้สำนักข่าว INN ได้พูดคุยกับศาสตราจารย์ดร.ไพรพลคุ้มทรัพย์ อดีตคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักวิชาการอิสระ และอดีตคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ถึงความท้าทายและเศรษฐกิจของรัฐบาล และนายกรัฐมนตรีแพทองธารในปี 2568 โดยศาสตราจารย์ดร.ไพรพลบอกว่าเรื่องดังกล่าวเป็นความท้าทายเป็นอย่างมาก เพราะมีความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจเนื่องจากนโยบายของประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ที่อาจจะสร้างความกังวลให้กับหลาย ๆ ประเทศ อย่างไรก็ตามคาดว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2568 จะขยายตัวได้ประมาณ3% ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตตามศักยภาพปกติ แต่อาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับหลายฝ่ายที่ต้องการให้ขยายตัวได้มากกว่านี้ เพราะมองว่านโยบายประชานิยมของรัฐบาลในรูปแบบการแจกเงิน ก็เป็นการแจกกันแหลกเพื่อที่จะรักษาการเติบโตทางเศรษฐกิจให้ขยายตัวในระดับสูงต่อไป ขณะที่ฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสระบุสำหรับเศรษฐกิจโลกในปี 2568 มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องเฉลี่ย 3.1% ท่ามกลางความไม่แน่นอนที่รออยู่โดยเฉพาะการเดินหน้านโยบายการค้าสหรัฐในยุคทรัมป์ 2.0 ผ่านการปรับเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้าจากประเทศต่างๆที่ทำให้มีความเสี่ยง trade war ระลอกใหม่สำหรับเครื่องยนต์เศรษฐกิจไทยมองยังขับเคลื่อนได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งยังคงต้องการแรงกระตุ้นทั้งในส่วนของนโยบายการคลังที่เข้มข้น ขณะที่ทางฝั่งนโยบายการคลังยังเห็นมาตรการกระตุ้นเรื่อยๆผ่านการรวบรวมข้อมูลของฝ่ายวิจัยที่ว่ารัฐบาลเกี่ยวกับการจัดเก็บรายได้รายจ่ายต่อ GDP พบว่าในปี 2567 สัดส่วนรายได้สุทธิหลังหักการจัดสรรต่อ GDP อยู่ที่ร้อยละ 15.1 ส่วนสัดส่วนงบประมาณรายจ่ายต่อ GDP อยู่ที่ร้อยละ 18.9 ซึ่งในปี 2568 นั้นตัวเลขก็ยังสูงขึ้นอยู่ที่ระดับร้อยละ 19.8 ตัวเลขดังกล่าวส่งผลให้ประเทศนั้นขาดดุลงบประมาณมากขึ้นเรื่อยๆ โดยในปี 2568 มีการขาดดุลงบประมาณสูงถึง 8.7 แสนล้านบาท ซึ่งตามมาด้วยการอนุมัติ Easy E-Recept แจกเงินหมื่นบาทเฟส 2 และการเติมเม็ดเงินให้ชาวนาไร่ละ 1,000 ทำให้ของขวัญปีใหม่จากกระทรวงการคลังในช่วงเดือนธันวาคม 67 ถึงกุมภาพันธ์ 68 รวม 3 โครงการมีเม็ดเงินอัดฉีดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจราว 1.45 แสนล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 0.81 ของ GDP อย่างไรก็ตามการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลในระยะข้างหน้าอาจทำให้คลังของไทยเผชิญความท้าทาย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะกรอบงบประมาณรายจ่ายที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องท่ามกลาง GDP Growth ที่ขยายตัวไม่สูงมาก เสี่ยงดันหนี้สาธารณะต่อ GDP ปริ่มเพดาน70%ในระยะถัดไป จากนี้จะต้องจับตาการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารอย่างใกล้ชิด เพราะทุกการขยับทุกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจย่อมส่งผลต่อคะแนนนิยมของรัฐบาลและตัวนายกรัฐมนตรีนั่นเอง